โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมในแง่มุกซานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กับแบบที่ชื่อว่า Blox Fruits นะครับผมนะก็จะเป็น Blox Fruits ซีซั่น3แล้วนะครับ ทุกคนนะ ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะให้โค้ดนะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ไว้ตรงคอมเมนต์เนาะโอเคครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าผมก็จะมาสอนหา ดาบโยรุแล้วก็ David นะครับผมนะอ่ะเราจะมาที่ดาบโยรุกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับดาบโยรุเนี่ยนะครับเขาต้องการแคทนะครับต้องการหินนะครับผมแล้วก็ต้องการกล้วยนะครับ แล้วก็ต้องการหน้ากากนะครับ แล้วก็ออฟบูนะอ่ะเราไปหาสิ่งที่ง่ายก่อนก็คือออฟบูนะครับออฟบูเนี่ยเราเดินออกมาครับ จะเจอกับเจ้าเบคอนเลสใช่ไหมให้เราหันขวาครับแล้วเดินตรงมาครับ เราจะเจอกับเบคอนบูนะครับ ก็ให้เราตีเบคอนบูนะครับผม นะครับ ตีเบคอนบูไปครับปับปับ ตีไปจนกว่ามันจะ drop ให้เรานะ เนี่ยตีจนกว่ามันจะ drop ให้เรานะ นะฮะโอ้แต่มันก็ไม่ drop เลยเนี่ย drop ได้หรอวะ กี่เปอร์เซ็นต์10 10 10 10เท่ากันนะ อ่ะ drop แล้วนะครับ หน้าตาออฟบูก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยครับ โอเค พอ drop แล้ว นะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปหาทางด้านของ กล้วยแล้วก็หินกันต่อเลยนะครับ ซึ่งกล้วยแล้วก็หินนะครับผมนะ เราจะอยู่ตรงเกาะทะเลทรายตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปก่อนเลย เผื่อคนสังเกตเห็นนะครับ ว่าผมมีผลแสงและทำไมผมถึงไม่ใช้บินนะครับ เพราะว่ามันบินไม่ได้ครับ มันบินไม่ได้มันวาร์ปได้นะครับ มันวาร์ปได้อย่างเดียว ครับเรามาตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ทางซ้ายนะครับ จะเป็นการต่อสู้กับเจ้าพวกมอนที่ drop หินนะครับ แล้วก็ทางขวาจะเป็นการต่อสู้กับมอนที่ drop ลิงเนาะ ก็ไปทางขวาก่อนนะครับ นี่ครับเราจะเจอกับลิงนะครับ ก็ให้เราตีลิงไปเรื่อยนะครับ บานาน่าเนี่ยจะโอกาสออกแค่1%นะท่านผู้ชม แล้วก็ตีไปครับจุบจุบจุบ จุบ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 อ้าวเฮ้ยตีไม่โดนเลยนะครับ ตีอย่างเงี้ยครับ ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะฮะ ครับทุกคนก็ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ ฟาร์มอย่างเงี้ย แล้วก็ตีอย่างเงี้ยไปฮะ จุบฟาบฟาบฟาบอ่ะเนี่ยตีไปอย่างงี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ได้เองเนาะ โอเคครับ อย่างต่อไปนะครับต้องหินนะครับ ผมนะ ตรงหินก็มาตรงนี้เลยนะฮะ เรามาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ ให้เราเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะเจอกับพวกมอนนะฮะ นี่เลย ไอ้นี่มันโมอายนี่หว่าเหี้ย ตั้งนานมึงสังเกต โอ้ยโอ้ยเสียงดัง นี่นี่นี่ตีไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวก็ได้เองนะฮะ เชื่อผม ตีเดี๋ยวก็ได้เอง เพราะว่าผมก็ตีเดียวเหมือนกัน ไม่น่าขอโทษที อ่ะ แล้วก็นะครับ อย่างต่อไปก็คือแคทนะครับ ซึ่งแคทเนี่ยจะอยู่ตรงเกาะทะเลทรายตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มีรูปพีระมิดสามเหลี่ยม โอ้ยแต่จะมาจะถึง โอเคครับ เราถึงแล้วใช่ไหมครับ เราจะเจอตรงนี้นะครับผมนะ จะมีแมวอยู่นะครับ โอกาส drop เนี่ยคือ 1% ครับ ให้เราตีแมวพวกนี้ครับ จนกว่าเราจะได้ cat นะครับผม อ่ะ พอเราได้ครบแล้วนะ ยังไม่ครบใจเย็น ยังเหลือหน้ากากอยู่นะครับ หน้ากากตลกอยู่ที่เกาะปากี้ตรงนู้นนะครับ ก็ให้เราไปที่เกาะปากี้เลยนะฮะ เมื่อไหร่จะถึงวะ ถึงแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะบากี้แล้วครับท่านผู้ชม ก็ให้เราเนี่ยเดินตรงมาเลยนะครับ เราจะเจอกับบากี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยนะ ก็นะครับให้เราตีบากี้ไปเนี่ยโอกาส drop อยู่ที่ 5% นะตอนแรกเหมือนจะ8นะถ้าจะจำผิด มั้งนะจำไม่ได้ นะครับให้เราตีไว้เลยครับ เดี๋ยวก็ drop เองนะครับผมโอเค หลังจากที่เราได้ครบแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเดินไปคุยกับมีฮอกเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ดาบมาเลยนะครับผมนะอ่ะซึ่งในคลิปนี้ก็จะไม่มีการรีวิวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปดูกันเอาเอง แล้วก็ลองใช้กันเอาเองนะครับผมนะอ่ะอย่างต่อไปครับก็คือ David นะครับผมนะ David มาร์ติเนสของเรานะครับ ซึ่งวิธีการได้รับแน่นอนอยู่แล้วครับ เราต้องไปที่เกาะอีเวนต์นะครับผมนะ ก็นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าผลแสงทำไมมันถึงไม่ใช้นะครับ มันแค่นี้ครับ ใช่ครับ มันโง่มาก ผลแสงดูโง่มากเลยครับ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะมีตื่นตามที่อเล็กโอวีบอกนะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเจอ เรามาปุ๊บใช่ไหม เราก็เจอแบบตรงนี้เลยนะครับ จะมีชื่อว่าไซเบอร์อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอะ โอเค เข้าใจ ซึ่งนะครับ พอเราตีพวกมอนพวกนี้ไปเนี่ยนะครับ มันจะ drop ของนะ มันจะ drop ของนะครับ ซึ่งของทำเนี่ย พอเราได้ของครบแล้ว ให้เรามาตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ มาตรงนี้เลย เนี่ยครับ อย่างแรกมันต้องใช้ cyber sheep ใช่ไหม แล้วก็ไซเหมือนจะเป็นไซเบอร์มิลลิอะไรก็ไม่รู้สักอย่างครับ ที่มันไปติดหลังของเดวิดฮะ แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็เงินอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ร้อยล้านมั้ง หลักร้อยล้านนะ เพราะว่าผมไม่ได้นับมานะครับท่านผู้ชมนะ ขอโทษด้วยนะครับ ก็นับเนี่ยครับ พอเรามีเงื่อนไขครบ มีของครบนะ ให้เรามาคุยกับ David มาร์ติเนสได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ ทาง พลังเดวิดมาแล้วนะท่านผู้ชมนี่ครับ ซึ่งพลังเดวิดจะโกงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนมันจะสามารถ ไม่ใช่ เหมือนจะยิงแล้วติดไฟนะครับ เอาไม่ อันนี้ไม่ติด มันจะอยู่ skill อะไรสัก skill เอาเป็นว่าลืมไอ้คำเมื่อกี้ไปนะครับท่านผู้ชม ใช่ครับ มันไม่ติดเหี้ยอะไรเลยนะฮะ ก็ลืมคำเมื่อกี้ไปนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เมื่อกี้นะ skill Z จะเป็นการใช้ลูกซองนะครับผมนะ skill Z เป็นการใช้ลูกซอง skill 2จะเป็นการใช้ปืนคู่นะครับ ปืนพกคู่มั้ง ผมไม่ได้มองนะฮะ skill 3นะครับ จะเป็นการใช้กระทะฟาดนะครับ ส่วน skill 4ก็คือการเปิดซัมเดอร์มิตัน นี่ไงโคตรตึง นี่ครับ สามารถหยุดเวลานะท่านผู้ชม มันเป็นการหยุดเวลานะครับ โคตรตรง โคตรตรงแบบตรงๆเลยนะครับผมนะอ่ะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันครับ